มาบ่ได้นักหลัง
ว้า สุดยอดเลยวันนี้ อ่า ไปแล้วนะครับคุณตา นี่ก็จะเป็นหญ้าของน้องควานนะครับ นี่ นี่ก็ ช้าง สี่เชือก <laughs> ช้างสี่เชือก แบบนี้ทุกวันครับ นี่ <laughs> ไปไหนวะ <laughs> ไป ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของน้องควานอยู่ทางนี้ครับ แบบนี้เลย อ่ะนะครับ วันนี้จะมีทั้งหมด แปดเชือกนะครับ ช้างแปดเชือกที่ว่ามาตัดหญ้าด้วยกันวันนี้นะครับ ก็จะมีครอบครัวของน้องควานนะครับ มีอยู่สามเชือก แล้วก็จะเป็นครอบครัวของน้องเสกสรรอีก อ่า จักเชือก สี่เชือก ของคุณตาอีกหนึ่งนะครับ แปดเชือกพอดีครับคุณแม่วันนี้ ด้านหน้าน้องควานคือพ่อควานของ อ่า เอ้ยจะ โห เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลย ผมนี่แล้ว คุณตาสวัยนำหน้าไปนู่นแล้วนะครับ หญ้าเราอยู่นี่ ไปด้านหน้าเป็นถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยว ขอจบลงนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้